สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่น้องมิคพารวยกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกแนวทางรัฐบาลวันที่ 1 ธันวาคมนะคะนะ ก็ วันนี้ ทางช่องก็จะมีสูตรแนวทางรัฐบาลมาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันนะคะนะ ของทางช่องก็จะมีสูตร 1 และสูตร 2 นะคะ สูตร 1 ก็จะเป็นสูตรเก่าที่ใช้ดั้งเดิมนะคะนะ ก็คือช่วงนี้2สูตรที่ผ่าน2งวดที่ผ่านมาคือแม่เจาะไม่เข้านะคะนะ ก็คือเจาะหลุดแต่เข้าวิ่งรูดนะคะนะ สูตรนี้คือวิ่งรูดแทบจะไม่เคยหลุดนะคะนะ ก็วันนี้เด่นที่ 7 กับ 2 นะคะ วิ่งรูด 7 กับ 2 ตัวเจาะก็จะมี 1 7 2 7 3 7 2 2 2 3 7 4 นะคะ แล้วกัน 7 6 7 9 นะคะนะ ตัวนี้จะเป็นสูตรเก่านะคะนะ สูตรนี้ก็เคยเข้าบ่อยนะคะนะ แต่ว่าวิ่งรูดแทบจะไม่หลุดนะคะนะ แต่มี2งวดที่ผ่านมาที่แม่เจาะไม่ถึงนะคะนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูแนวทางสูตร 2 กันเลยค่ะ แม่จะมี2สูตรให้พี่ๆเพื่อนๆได้เลือกดูนะคะนะ สูตร 2 นะคะ สูตร 2 คือแม่ชอบสูตร 2 ด้วยเหมือนกันนะคะนะ เพราะว่าสูตรที่2อ่ะ งวดที่แล้วแม่ลองคิดนะคะนะ วิ่งรูดคือเขาจะไม่หลุดเลยนะคะ สูตร 2 นะคะนะ แล้วตัวเจาะงวดที่แล้วแม่ได้ 1 กับ 6 นะคะ วิ่งรูด 1 กับ 6 แล้วเจาะ 1 กับ 6 นะคะ แต่พอดีแม่ไปทำคลิปของสูตรที่ 1 ไว้ก่อนแล้วลงคลิปไว้แล้ว สูตร 2 แม่ก็เลยไม่ลงซ้ำนะคะนะ ก็แต่ก็คิดไว้แล้วก็มานั่งวิเคราะห์แล้วก็ดูว่าจะเข้าไหมนะคะนะ สูตร 2 วิ่งรูดจะไม่หลุดเลยนะคะนะ ก็ระหว่างสูตร 1 กับสูตร 2 เลขที่ชนกันก็คือวิ่งรูด 2 นะคะนะ แล้วตัวเจาะก็จะมี 28 26 22 68 24 44 นะคะ 44 เป็นเลขชอบส่วนตัวของแม่นะคะ แม่ฝากไว้นิดนึงแล้วกัน 64 นะคะนะ สูตร 2 กับสูตร 1 เลขที่ชนกันก็มี 22 กับ 24 นะคะ จริงๆตัวนี้เป็น 24 แต่แม่คิดว่ามันชน แม่ก็ชอบ 47 แม่ก็เลยติด 47 ไว้ให้นะคะ จริงๆ 24 ชนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตร 1 และสูตร 2 นะคะ พี่ๆเพื่อนๆชอบสูตรไหนก็เล่นสูตรนั้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องจับทั้ง2สูตร แต่ที่น่าสนใจคือเขา เด่น 2 นะคะ เด่น 2 ทั้ง 2 สูตรเลยนะคะ แม่ก็เลยชอบ 2 เป็นพิเศษนะคะ งวดนี้นะคะนะ แต่ทุกสูตรก็ล้วนแล้วแต่มีเข้ามีหลุดนะคะนะ ผิดพลาดประการใดหรือยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามนะคะ ก็ฝากสูตรของช่องแม่น้องมิคพารวยไว้เป็นแนวทางนะคะ นำไปวิเคราะห์ แล้วก็ ดูนะคะ จับดูว่าเราชอบตัวไหนเราก็ติดไว้ก็ได้นะคะนะ ตอนแรกอะคิดว่าจะไม่ลงแล้ว แต่คิดไปคิดมาลงดีกว่านะคะนะ ก็วันนี้ก็อีก 2-3 วันนะคะ ที่ว่า หวยก็จะออกแล้วเนาะวันนี้แม่ลงคลิปวันที่ 29 แล้วนะคะนะ ก็รอดูนะคะว่าสูตรของช่องจะเข้ากันไหมนะ แล้ว แม่มี 3 ตัวฝากไว้นิดนึงนะคะ 3 ตัวของวันที่ 1 ธันวานะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ ฝากไว้นิดนึง เป็นเลขที่ชอบส่วนตัวนะคะนะ ก็คือ 234 237 238 278 573 247 248 374 378 146 346 478 483 114 411 441 นะคะ ตัวที่มาร์กสีส้มไว้คือเป็นตัวที่แม่ชอบนะคะนะ เป็นตัวที่แม่ชอบส่วนตัวนะคะนะ พี่ๆเพื่อนๆก็ลองนำติดไปดูก็ได้นะคะ ติดไปเล่นดู ก็คือ ลองเบาๆกันก่อนก็ได้นะคะ ลองเล่นกันเบาๆ ติดไว้นิดหน่อย ถ้าชอบตัวไหนนะคะนะ ก็อยากจะนำมาเป็น ติดไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆดูค่ะว่าเผื่อพี่ๆเพื่อนๆชอบกันเนาะ ก็3ตัวก็จะมีด้วยกัน 15 ชุดนะคะนะ ค่ะ ก็ฝาก แนวทางของช่องแม่น้องมิคพารวยนะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆ ไว้วิเคราะห์พิจารณาดูนะคะนะ ค่ะ ก็เดี๋ยวช่วงเย็นวันที่ 1 ธันวาคมเรามาเฝ้าดูกันนะคะ ว่าสูตรของทางช่องจะเข้าจะปังกันไหมนะคะนะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูและกดติดตามนะคะ แล้วมาพบกัน หลังวันหวยออกนะคะนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ